พี่ๆดูงานนะคะ งานสกรีนคืออย่างดีเลยนะคะพี่ๆหางานสกรีนคืออย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะพี่ๆหาพูดเนาะ
Yeah, good, very good.
เนี่ยพี่ๆดูนะคะ ถ้าใครชอบงานสไตล์รุ่นนี้นะคะ
โอ้โหสวยมาก
4,500 บาทนะพี่ๆนะ 4,500 บาทได้งานแบบสวยๆเลยนะคะ ได้งานแบบสวยๆเลยนะพี่ๆนะ พี่ๆดูนะคะ สวยแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ แบรนด์ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพาดูทุกตัวเลยนะโอ้โหพี่ดู พี่ดู นี่พี่ๆดูนะคะ เดี๋ยวเราดูกันไปแบบเร็วๆนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตเปิดแบบรัวๆไปเลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเปิดแบบรัวๆไปดูเลยนะคะ ให้ดูงานนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆดูนะ มีสองฝั่งนะคะ Good look good.
Yeah, look good.
นะคะทุกคนค่ะ งานได้ขายนะทุกคนค่ะงานได้ขายนะคะ
สวยมาก
สวยมากมีสองฝั่งด้วยนะคะ
Every piece is very good.
Very good อ่ะ
Very have vintage printed so much.
ใช่ มีวินเทจ มีแบบรวมเลยนะทุกคนค่ะ รวมเลยนะ ทุกคนดู อือหือ
โอ้โหสวย
สวยมากพี่จ๋า สวยมากนะ คุ้มค่านะคะ 4,500 นะคะ ทุกคนค่ะ 4,500 นะคะ พี่ๆค่ะ 4,500 นะคะ ทุกคนดูนะคะ
Look very nice. Very lucky this customer.
Very nice นะ Very lucky นี่นะคะพี่ๆค่ะ งานคือแบบอย่างสวยนะพี่ๆนะ งานคือสวยจริงๆนะพี่ๆนะ ผ้าคือไม่เก่าเลยนะคะทุกคนค่ะ ผ้าคือไม่เก่าเลยนะ เนี่ย งานสวยๆนะคะ ผ้าได้ขายนะทุกคนค่ะ
โอ้โหสวยมาก
สวยมากสวยมากนะทุกคนมีสองฝั่งด้วย สวยนะคะ เราดูไปด้วยกันนะพี่ๆนะเราดูไปด้วยกันนะคะ
Batman.
แบทแมนนะคะแบทแมนนะคะทุกคน
This is Gap, huh, brand.
แก๊ปนะคะแก๊ปนะคะ อือหือพี่ดู
Oh, sorry.
สวยมากสวยมากนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
สวยมาก
สวยมากค่ะพี่คะสวยนะคะ พี่ดู งานยังสวย งานยังสวยเลยนะพี่ๆนะ
Avengers.
Adventure ค่ะ Adventure
Yeah, Avengers.
นี่พี่ดู
Marvel.
มาเวลนะคะสวยมากสวยมากนะพี่ๆนะ นี่พี่ดู House of Blue นะคะ
Yeah, how
สวยเนาะ
สวยมาก
นี่นะคะ งานค่อนข้างสวยนะทุกคน
สวยมาก
สวยมากค่ะ นี่ แบรนด์นะทุกคนค่ะ อย่างสวยทุกคน
สวยมาก
สวยมากค่ะ ให้พี่ๆดูนะคะ งานคือแบบผ้าเขาคืออย่างดีนะพี่ๆจ๋าผ้าคืออย่างดีนะคะ พี่ๆดูนะคะ มันเยอะมากนะทุกคนค่ะ
Show this one, orange one. This.
ไงอะ
โอ้โห
มันเยอะมากพี่ๆค่ะ เยอะมากแล้วสวยสองฝั่งเลย เนี่ยพี่ๆดู งานคือสวยทั้งนั้นเลยนะทุกคนสวยทั้งนั้นเลยนะคะ การ์ตูนเนาะทุกคน
Yeah.
การ์ตูนนะคะ ป้ายมาจากอันนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ ดิสนีย์นะคะ ดิสนีย์พาร์คนะคะทุกคน เนี่ย ป้ายมาจากดิสนีย์เลยนะทุกคนค่ะ มาจากช็อปดิสนีย์นะคะ ดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทนะคะทุกคนค่ะ ตัวนี้มาจากดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทนะคะ ดิสนีย์แลนด์แท้จากดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทเลยนะทุกคนสวยมาก งานคือแบบ อย่างดีนะคะ อย่างดีทุกตัวเลยทุกคนค่ะ อือหือตัวนี้สกรีนอย่างใหม่ เนี่ยพี่ๆดู งานอย่างสวยนะคะ
สวยมาก
สวยมากค่ะ งานคือได้ขายนะทุกคนค่ะ งานเอาไปคือได้ขายนะคะ คิวเต้นนะทุกคนค่ะพี่ดู นี่พี่ดู
สวย
สวยมากปี 2011 นะคะอันนี้ อย่างสวย อย่างสวยเลยนะคะ เนี่ยพี่ๆดูนะคะ อย่างดีนะทุกคนค่ะงานอย่างดีเลยนะ แต่อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูทุกตัวนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเยอะมาก ประมาณ250ตัวนะคะโดยประมาณนะคะ โดยประมาณ250ตัวนะทุกคนค่ะ เนี่ย งานคือสวยทั้งนั้นนะคะทุกคน สวยทั้งนั้นเลย เนี่ยพี่ดู สวยนะคะ
สวยมาก
สวยมาก ดูนะคะ งานค่อนข้างเยอะนะพี่ๆนะงานค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะนะทุกคนค่ะ เนี่ยพี่ๆดูนะคะ งานคือค่อนข้างสวยเลยนะทุกคนค่ะ งานคือค่อนข้าง สวยเลยนะคะ งานคือค่อนข้างสวยเลยนะทุกคนค่ะงานคือค่อนข้างสวยเลยนะคะนี่น่าจะเป็นวินเทจเนาะ
Someone said.
ราคา 4,500 ค่ะราคา 4,500 นะคะพี่ขาเดี๋ยวเราอาจจะปิดท้ายด้วยตัวนี้นะคะอาจจะเปิดไม่หมดนะมีเยอะมากนะคะ ตัวนี้นะคะ 4,500 เบอร์ 2ไม่ปนคอปกนะคะถ้าใครสนใจรับทักมานะคะงานสวยๆนะคะขอบคุณค่ะ โอเค